สวัสดีครับ ขอแนะนำเว็บไซต์สำหรับทำ คิว อาร์ Code นะครับ อย่างแรกเปิดเว็บเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็ค้นหา keyword คือ มี คิว อาร์ นะครับ กด Enter นะครับ ก็จะเจอกับเว็บไซต์ที่เป็น ยู อาร์ L ดับเบิลยู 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 มี คิว อาร์ ดอท คอม ตรงนี้นะครับ ด้านบนมุมขวาจะมีปุ่มเข้าสู่ระบบนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นเราสามารถล็อกอินหรือสมัครเข้าใช้ผ่าน Gmail นะครับ หรือล็อกอิน with Google นะครับ คลิกปุ่มนี้นะฮะ ซึ่งผมเคยสมัครไว้แล้วนะครับ ก็จะใช้อีเมลส่วนตัวนะครับ หน้านี้จะปรากฏนะครับที่เป็น คิว อาร์ Code ที่ได้เคยสร้างไว้ แต่หากสมัครใหม่ตรงส่วนนี้จะยังไม่มีนะครับ สามารถสมัครใช้ได้ฟรีโดย คิว อาร์ Code ในเว็บไซต์นี้สามารถสร้างได้ฟรีถึง หนึ่งหมื่น คิว อาร์ Code ครับ วิธีการสร้าง คิว อาร์ Code นะครับ คลิกปุ่มด้านซ้ายนะครับ ไปดูด้านซ้าย สร้าง คิว อาร์ Code ใหม่ หรือจะเป็นปุ่มด้านขวานะครับ สร้าง คิว อาร์ Code ใหม่แบบนี้ก็ได้นะฮะ จากนั้นจะปรากฏหน้านี้เป็นการเลือกประเภท โดยส่วนใหญ่จะนำลิงก์มาใส่เพื่อสร้างเป็น คิว อาร์ Code ทีนี้จะขออนุญาตแนะนำเป็นการสร้าง คิว อาร์ Code จากลิงก์นะครับ คลิกเข้าไปทางด้านด้านซ้ายนะครับ เป็นเมนูที่สร้าง คิว อาร์ Code จากลิงก์หรือ ยู อาร์ L จะปรากฏตรงด้านนี้นะครับ ช่องแรกนะครับ เป็นการวางลิงก์ของเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะเปิดหน้า Google Drive นะครับ ที่ได้เก็บงานไว้ อาจจะเป็นไฟล์ Word หรือไฟล์ พี ดี เอฟ หรือไฟล์รูปภาพ ไฟล์วิดีโออื่นๆก็ได้นะครับ ทางด้านเราก็ต้องกำหนดสิทธิ์ในการแชร์ของเราก่อนว่าจะให้ผู้ใดเห็นได้บ้าง หรือสามารถให้ผู้ใดมาแก้ไขได้ โดยคลิกที่จุดสามจุดด้านหลังของไฟล์นะครับ หรือจะคลิกขวา แล้วก็เลือกนะครับแชร์ แล้วก็ตั้งค่าแชร์แบบนี้นะ ปุ่มนี้ จากนั้นเราสามารถเลือกว่าใครบ้างที่จะเห็น โดยส่วนใหญ่เราจะให้ทุกคนที่มีลิงก์สามารถเข้าถึงไฟล์เราได้นะครับ คลิกทุกคนที่มีลิงก์นะครับ จากนั้นคลิกปุ่มคัดลอกลิงก์ นะครับลิงก์ก็จะถูกคัดลอกไว้ในคลิปบอร์ดนะครับ และเราก็คลิกปุ่มเสร็จสิ้น จากนั้นกลับมาที่ หน้า เว็บไซต์ มี คิว อาร์ นะครับ จากนั้นเราก็วางลงไปจะคลิกขวา เลือกคำสั่งเพจหรือใช้คีย์ลัดนะครับ Ctrl V ก็ได้เช่นกันครับ เมื่อวางลิงก์ไปแล้ว เราก็ตั้งชื่อ คิว อาร์ Code ของเรานะครับ เพื่อที่จะให้ง่ายต่อการค้นหาหรือเก็บเป็นคลัง คิว อาร์ Code ของเรา นะครับ ผมขออนุญาตตั้งเป็น ตัวอย่าง คิว อาร์ Code ครับ ด้านล่างหมวดหมู่เนื้อหา จะเลือกหรือไม่เลือกก็ได้นะครับ จากนั้นคลิกปุ่มปรับแต่งและดาวน์โหลด เราสามารถปรับแต่งรูปแบบของ คิว อาร์ Code ได้ นะครับ ตัวอย่างจอก็จะปรากฏทางด้านขวามือตรงนี้นะฮะ เลือกตามใจชอบได้เลยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถ มาคลิกปุ่มดาวน์โหลด คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้นะครับ โดย สามารถกำหนดขนาดของ คิว อาร์ Code ว่าจะใช้ความละเอียด ที่ใหญ่หรือเล็กแค่ไหนนะครับ เอาให้เหมาะสมกับงานประเภทงานของเรา สามารถเลือกประเภท extension หรือนามสกุลของไฟล์ได้นะครับ ทีนี้ก็จะเลือกเป็นรูปภาพที่เป็น พี เอ็น จี นะครับ คลิกปุ่มดาวน์โหลด รหัส คิว อาร์ Code นะครับ อันนี้เป็น คิว อาร์ Code ของเรานะครับ จากนั้นคลัง คิว อาร์ Code ของเราก็จะปรากฏ นี่ครับ คิว อาร์ Code ที่เราได้สร้างก็จะปรากฏอยู่ตรงนี้ ในครั้งต่อๆไปเราก็สามารถมาดาวน์โหลด คิว อาร์ Code นี้ไปใช้ได้ครับ และทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีสถิติ ในการสแกนดู เราสามารถเก็บสถิติตรงนี้ได้ไว้ได้ว่า มีผู้มาเข้าชมหรือมาสแกน คิว อาร์ Code ของเราไปกี่ครั้งแล้ว ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ